ไม่ได้เอาอาหารมาให้ มาทักทายเฉยๆ ดูดิ เดี๋ยวพ่อเอาอาหารมาให้ เดินตาม เดินตามได้ไงอาหารมาแล้ว เจ๊กโตเริ่ม ร้อยหนึ่ง
ร้อยตัว
ไข่เบิดแล้วแม่นบ่
ไข่แปดสิบ แปดสิบห้าตัว
แปดสิบห้าโต นับไข่มันนั่นบ่
อืม
อ๋ออันนี้เป็นอาหารสำเร็จ มันบ่วิ่งออกมาดินี่ โอ้ยไม่ได้ออกตัวนี่ โอ้ย คือเด็กหน่อยฮะ มันไข่จากโม่งนี่มันไข่ เดินตามอาหาร เลี้ยงไว้กินเองค่ะเลี้ยงไข่ไว้กินเอง ช่วงโรคระบาดนี่ว่าต้องไปหาซื้อไข่ที่ไหนกินค่ะ เอาไฟนี่เปิดไว้ตลอดคืนมาเหลิม ดูวิ่งตามอาหาร <laughs> เอาไว้สูงเนี่ยแต่มันกินถึงติ อ๋อกินถึงพอดี อ๋อกระจายเห็ดนะ
กินวันละขีด ตัวหนึ่งตัวละขีดทั้งวัน
อ้าวแล้วมันจะรู้ได้ไงว่ามันกินตัวละขีด
ให้สิบโลต่อวัน
ไอ้ตัวถ้าตัวเล็กกินไม่ทันล่ะ
ไม่รู้เขาให้แค่สิบ
ห้าสิบโลต่อวัน
ใช่ สิบโล
อ๋อสิบโลต่อวันไก่ร้อยตัว
สิบโลต่อวัน
ให้วันละกี่รอบ
สองรอบเช้า
ให้
บ่ายเช้ากับบ่าย
เช้ากับบ่ายวันละสองรอบ ไม่เอาไอ้นั่นเหรอพวกเศษอาหารพวกไอ้ผักพวกนี้ไม่ให้เหรอ
หญ้าหญ้าสดหญ้าอะไรก็ได้
อ๋อ ให้กินหญ้า
วันละครั้ง
แตงโมได้ไหม
ได้
อืม
แตงโมมะละกอมันชอบพอสุก
อ๋อนั่นแหละมะละกอเยอะเลยนั่นที่เขาเอามาน่ะ
ให้วันละขีด กินแค่วันละขีดหมดแค่นั้นแค่นั้นจบ
แล้วมันจะอิ่มเหรอวันละขีด ไอ้ตรงนี้ต้นนี้สงสัยสิเขาไปไข่นะเขาหั่งอ่ะเขานั้น วันละสิบโลไก่ร้อยตัว โอ้ยไอ้โตมันสิไข่นี่ มันก็เขามาไข่ของมันเองเนาะ อืม ตัวใดสิไข่กับข้านข้านเขาข้านเขาตะกาเอง ดีมีผาพี่อีเอามากัน อยู่หลังคาหญ้า อากาศก็จะเย็น ข้างหลังก็บ่อน้ำด้านข้างมีด้านข้างมีแต่บ่อน้ำมันก็อากาศมันก็เย็นดีอะเนาะ อากาศไทยเท่ดี มีบ่อน้ำรอบ
ตัวทายใครใครจะอยู่
ฮะ
ขอทายใครเลย
ไม่อยากเข้าไป
อย่าง
ย่านเหยียบขี้ไก่
อ้าว มันไม่อะไรเลย
<laughs> ย่านเหยียบขี้ไก่อะเข้าไปอะ มันไข่เริ่มไข่แล้วนี่ เขาว่ามันไข่สิบโมงบ่แม่นบ่ไก่ มัน
มันคือเดี๋ยวใครแบบตัว
บ่
ใครจะอยู่
อืม เนี่ยมันข้านเขามันกินแล้วมันข้านเขาตะกาเลย เออมันก็บ่ออกมาเนาะเหลิม เอาถอยเอาเอามันออกมาแล้วมันปิดบ่ได้ ไม่ออกไม่ออกไม่ออกออกมานี่เข้าไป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  มันคือเป็นหางกุดก็มี